กรมที่ดิน2ครับกรมที่ดินจ๋า กรมที่ดินจ๋า เชิญสนามที่2เลยฮะ กรมที่ดินครับ นะกับเรือนหลวงเอนะเรือนหลวงเอครับสนามที่2ฮะ เรือนหลวงเอกับทางด้านกรมที่ดิน นะกรมที่ดินสนามที่2เลยครับ ทางนี้เลยจ้ะคนสวย
ได้แค่6 นาที เพิ่งมาเหรอพี่แก พี่แข่งเฟสไหน
กรมที่ดินเชิญสนามนี้เลยครับ
เฟสห้าปะ
กรมที่ดินนะกรมที่ดิน นะครับในสนามที่2ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้อย่าไปเดินรับสนามเขานะจ๊ะ เดี๋ยวเขาโยนใส่เอา นะครับเรือนหลวงเรือนหลวงครับเรือนหลวงเรือนหลวงเอ เรือนหลวงเอครับพี่อีทนะลูกทีมอยู่ไหนพี่อีท เรือนหลวงเอครับ พี่เล็กครับเรือนหลวงเอนะตามเรือนหลวงเอหน่อย เรือนหลวงเอสนาม2เลยครับ เดี๋ยวเสี่ยงนะเดี๋ยวเสี่ยงพี่เดี๋ยวก็ต้องเสี่ยงครับ
ทำไม
ต้องเสี่ยงแต่โยนได้พี่โยนได้ก่อนเดี๋ยวค่อยเสี่ยงอีกที ตอนนี้โยนได้ก่อนครับนะเดี๋ยวว่าเสี่ยงอีกทีว่าใครจะได้ ลูกเกี้ยงลูกลายนะฮะ
ครับน้ำเราก็อยู่ได้เลยระวังครับน้ำเรามีบ่อยๆครับ
อาจารย์กุ้งไปยืมเหรียญเขาทำไมล่ะ อาจารย์กุ้ง อย่าไปเอาเหรียญเขากลับบ้านไม่เอาในวันนั้นน่ะ ยืมเขา10 บาทเอากลับบ้านเลยแต่อาจารย์นี่ไม่ธรรมดานะ ระวังให้ดี
เอาวันนี้ร้อนร้อน
เรื่องจริงครับพอกลับไปบ้านเฮ้ยตังค์มาจากไหนไม่เคยมีตังค์ไปเลยว่าตอนแรกเอ๊ะไม่ได้พกตังค์ไปทำไมมีตังค์กลับบ้าน10
เอาวันร้อนจริง
บาท
ร้อนจริงนะเนี่ย
ตัวเอสทำไม
ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
จะไปลง YouTube เล่นแล้ว
เหรียญนะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปเอาที่ท่านนายกนะ
เจ้าลงอีกแล้วสนามสอง
ไม่เจ้ากลับไปแล้ว
เหนื่อยทีมยังไง
เมื่อเจ้าเรากลับไปแล้วท่านจะกลับไปแล้ว นี่ส่งแต่ตัวแทนไว้ตัวแทนไว้
ที่แข่งเฟสห้านี่
อันนี้ตัวจริง
ชนอะไร
นี่ตัวจริงนะ
เฟสไหนอะ ไม่ใช่ที่แข่ง ว่าละ
ของเชียร์เพียบเลย เจอกับใครนะเจ้า
ชุมชนรอบหน้าเก่งไม่ใช่ย่อย
เรือหลวงเอเจอกับพี่อีท
เป๊ะเลยฮะ
เจอ เดี๋ยวเจอเตา เปาซ่าไหน
เปาซ่าคู่ไหนเนี่ย สุดท้ายเลยโอ้โหงามไส้
เดี๋ยวจะไม่ได้แข่งเสียไม่มา
มาตั้งแต่คู่แรก
ซ้อนจะไม่ได้แข่งเสียไม่มา
เสียทุกที่ไม่มา
เออ
บายอีกโอ้โหอย่างนั้นสมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
ดูแล้ว เออก็รอบสบายเลย
เอาทีมงานลงไปหวดได้ไหม
มาซ้อมจะ6 โมง
ไม่เอาทีมงานเราลงไปหวดได้ไหม จะได้สูสีหน่อย
ได้
เอาทีมงาน
เดี๋ยวเตรียมเลย
ยกแขนไปใส่หน่อยได้ไหม
เป่าวิทย์เมื่อกี้ยาวยาวสทมนะไก่
เปะซะด้วย
หัก
เล็กไก่เล็กไม่เอา
ลองดูที่หักเปาซ่าได้ไหม
โอ้โห
จะหักเปาซ่าได้ไหม
น่าจะส่งไปแทน VIP หน่อย ไปหาเปาซ่า
สุดยอดครับ หนึ่ง
อ่าฮะ ก็
สอง
ให้เปามันไปเถอะ
อันนี้เดี๋ยววัดได้แหละวัดได้
เสียเขาส่งตวิทแล้ว
เดี๋ยววัดให้ดูดีกว่านะความชัดเจนนะจะได้ วัดการแข่งก่อนถ้าการแข่งยังชัดเจนหน้าลายเลย
เออ
สาม
ได้เดี๋ยวผมจัดให้เลย
สาม ครับสามคะแนน
เจอกับสทเป่า เออได้
ใครจะเจอตาอึ่งเหรอ
เออ
สทอึ่งจะเจอเปาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็รู้
ถ้าไม่มีเล็กชนะอยู่แล้ว เปาอ่ะ
ไม่ธรรมดานะ
เออไม่มีสทเล็กกับเปาชนะอยู่แล้ว
ลายนะลูกลายได้ครับเปลี่ยน ลูกลายได้ครับแต่ลูกเกี้ยงเลย
ร้อยกว่าก่อนนะ
นิดเดียวนะประมาณเซน ใกล้เข้าไปอีกนิด
พลิกหน้าเลยเปาเนี่ยเป็นไงเปามันเยอะเยอะเลย
ถ้าตกรอบจริงนะกูเก็บเต็นท์แม่งหมดเลยกู
อ่า เป็นไงสนามสี่ สนามสี่เป็นไงฟอน อยู่ไหนอ่ะเงียบไปได้ฟอน
เล่นน้ำก่อน
ไอ้ฟอนเติมน้ำนะ เฮ้ยทีมเจ๊นกหมดหรือยังเนี่ย
ตีออกลูกก็ออกอ่ะ เข้ามาประคองอย่างเดียว
โอ้พี่ศรีไพร
ครับ
ที่สาม
ฮะ
เทอเล่
เธอเล่เป็นไง
นำทรัพย์ธานีห่างเลย
เฮ้ย
11-0โอ้โห
นี่
ก็บอกแล้ว
ยังสูสีอยู่
เขาไปแอบดูมา
ยังสูสีอยู่
เนี่ยเขาไปแอบดูมานะก่อนหน้านี้เนี่ยนี่อันนี้คือคู่ซ้อมเขา เขาไปดูคู่ซ้อมมาแล้วเขาบอกว่าคู่ซ้อมเขาแพ้เนี่ยเขายอมไม่ได้แบบนี้นะดูเด็กกระแตนมันขาดกันนะ11 ลูกแล้วเหลืออีก2 ลูกนี่โอ้โห ทรัพย์ธานีจะยอม